สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ ทุกท่านนะครับ วันนี้มาแปลกๆพ่อแม่พี่น้องด้วย <laughs> นะครับ ก็วันนี้มาขอบคุณเพื่อนๆกันก่อนนะครับ ว่าที่มารับชมกันทุกๆเหรียญที่ผ่านมานะครับ มาเป็นกำลังใจให้กับของเลี้ยงไม้ channel เนี่ยนะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ที่มาเป็นกำลังใจให้กันทุกคลิปทุกเหรียญนะครับ ขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ทุกๆท่านนะครับ จากใจนะครับ จากใจนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ แล้วบางท่านก็เข้าใจว่าเอามาทำเหรียญเพื่ออะไรนะครับ เอามาทำเหรียญเพื่อเรียนรู้กันนะครับ เพื่อรีวิวแลกประสบการณ์แลกความ รู้กันนะครับ ไม่ได้เอามาประกาศรับซื้อหรือว่าเอามาจำหน่ายประการใดนะครับ ก็เอามาเรียนรู้บางท่าน มีเหรียญอยู่ในมือยังไม่รู้เลยว่ามีเหรียญอยู่ในมือยังไม่เคยสังเกตแล้วเหรียญนี้เป็นอย่างนี้อย่างนั้นอะไรนะครับ ตอนนี้ก็มาเรียนรู้ด้วยกันนะครับ ว่าเหรียญนี้คืออะไรพศอะไรนะครับ สำหรับวันนี้เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญ50 สตางค์นะครับ50 สตางค์นะครับรัชกาลที่9นะครับเป็นเหรียญทองเหลืองนะครับ เป็นเหรียญทองเหลืองนะครับ รุ่นใหม่ๆก็จะไม่มีเหรียญทองเหลืองนะก็จะเป็นเหรียญทองแดงแล้วก็ ก็เป็นรัชกาลที่10นะครับรัชกาลที่9ก็จะหมดแค่ปี60นะครับสำหรับเหรียญ50 สตางค์ทุกรุ่นนะครับจะหมดปี60หมดนะครับ พอปี61ก็จะเป็นรัชกาลที่10แล้วนะครับ อันนี้ มาจากอันดับด้วยนะครับ มาดูอันดับกันด้วยนะครับ แล้วก็มาดูเหรียญกันนะครับ ด้านหน้าก็เป็นเหรียญเป็นรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ มีข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดชแล้วก็รัชกาลที่9นะครับ ก็บอกกันทุกคลิปนะครับแล้วขอบก็ขอบเป็นขอบฟันเฟืองนะครับ ขอบเฟืองจักรนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางก็18 มิลนะครับน้ำหนักก็ 2.4 กรัมนะครับจะมีข้อมูลอย่างนี้ทุกเหรียญทุกคลิปบอกไปนะครับ แล้วแต่เหรียญแล้วแต่คลิปแล้วแต่รุ่นนะครับ ว่ารุ่น น้ำหนักหรือว่าเส้นผ่าศูนย์กลางจะแตกต่างกันไปนะครับ นี่คือด้านหน้าของเหรียญนะครับ อันนี้คือด้านหลังของเหรียญนะครับ มาชมด้านหลังของเหรียญกันนะครับ ด้านหลังของเหรียญก็ ตรงกลางเหรียญเลยนี่ก็จะเป็นเจดีย์วัดพระธาตุดอยสุเทพนะครับ พระเจดีย์วัดพระธาตุดอยสุเทพนะครับ นี่นะครับ อันนี้นะครับ แล้วก็มีคำว่าประเทศไทยนะครับ แล้วก็พศ 2541 พศ 2541 นี่ เป็นพศปีที่ผลิตนะครับ ปี 41 ในบางรุ่นก็บางเหรียญมีราคานะปี 41 นะครับ บางเหรียญก็ยังไม่มีราคานะครับ สำหรับปีพศ 2541 นะครับ แล้วก็ อันนี้คือราคาบอก จำนวนเหรียญจำนวนราคาเหรียญนะครับ หน้าเหรียญนะครับ50 สตางค์นะครับ ปีพศ 2541 นะครับวันหลังจะเอา ปีพศเดียวกันนะครับ เหรียญ10 บาท เหรียญ5 บาท เหรียญ1 บาท เหรียญ25 สตางค์ เหรียญ50 สตางค์ เป็นปีพศเดียวกันเนี่ยเอามา รีวิวให้ชมกันว่าเหรียญไหน มีราคาเหรียญไหนไม่มีราคาดีไหมครับปีเรียงปีหนึ่ง นะครับปีหนึ่งปีหนึ่งจะมีเหรียญที่มีราคาอยู่ไม่กี่เหรียญนะครับ สำหรับปีพ.ศ. 2541 เนี่ยก็น่าจะมีราคานะครับเพราะอยู่อันดับที่ 4 นะครับอันดับที่ 4 ของเหรียญผลิตน้อยหายากนะครับเป็นอันดับที่4นะครับอยู่อันดับที่4นะครับปีพ.ศ. 2541 อยู่อันดับที่4นะครับเพราะว่าเขามีจำนวนการผลิตอยู่ที่ 100,000 ไม่ใช่100 ล้านนะครับ100 ล้านนะครับ100,444,000 เหรียญนะครับ 444,000 เหรียญนะครับแล้วก็ เป็นเหรียญที่อยู่อันดับที่4นะครับอันดับที่4นะครับแล้วก็ ถ้าเป็นเหรียญ UNC ไม่ผ่านการใช้งานเลยนี่ ก็ อยู่อันดับประมาณสัก30 บาทนะครับต่อ1เหรียญ30 บาทต่อ1เหรียญนะครับเหรียญ UNC นะครับถ้าเหรียญผ่านการใช้งานอย่างที่ในมือเนี่ย นี่คือเหรียญผ่านการใช้งานแล้วนะครับดูง่ายๆนะครับเหรียญผ่านการใช้งานก็จะมี ลวดลายที่แตกต่างไป แล้วก็เป็นรอยคราบหรือรอยอะไรนะครับแล้วก็รอยบุบบี้อย่างเงี้ยแต่เหรียญไม่ผ่านการใช้งานจะใสปิ้งเลยนะครับแล้วมันเหมือนกับเหรียญที่ไม่เคยโดนสัมผัสมาก่อนเลยนะครับอันนั้นเหรียญไม่ผ่านการใช้งานนะครับราคาเขาตั้งไว้ที่ประมาณสัก30 บาทนะครับไม่ผ่านการใช้งานสำหรับเหรียญผ่านการใช้งานก็บอกกันทุกครั้งนะครับว่าก็อยู่ที่สภาพหน้าเหรียญนะครับ อยู่ที่สภาพหน้าเหรียญความใหม่ความเก่าและความสึกความหล่อนก่อสึกก่อนสึกหรอของเหรียญนะครับก็ราคาก็จะแตกต่างกันไปนะครับ ฝากไว้นะครับเอามารีวิวให้เพื่อนๆชมกันนะครับเอามารีวิวชมกันนะครับแล้วก็มาเรียนรู้ด้วยกันนะครับปีพ.ศ. 2541 นะครับเป็นเหรียญที่ติดอันดับที่4นะครับ น่าสะสมนะครับน่าสะสมนะครับปีพ.ศ. 2541 ก็ยังมีราคาดีนะครับฝากไว้นะครับฝากไว้นะครับเอามารีวิวให้ชมกันนะครับย้ำอีกแล้วนะครับ ไม่รับซื้อประการใดนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับทุกๆท่านที่มาชมเหรียญกันแล้วก็มาให้กำลังใจนะครับ อยากถามเรื่องอะไรคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับว่าอะไรต้องการยังไงนะครับมาคอมเมนต์คุยกันได้นะครับแล้วก็อยากจะรู้เรื่องอะไรก็ถามมาได้นะครับแต่ถ้าจะมาขายขออนุญาตนะครับยังไม่รับซื้อนะครับยังไม่รับซื้อนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับลาไปก่อนนะครับวันนี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าเหรียญหน้านะครับ สวัสดีครับ